กระทรวงพลังงานเปิดนิทรรศการพลังแห่งรักแม่ของแผ่นดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อสร้างป่าและเพิ่มปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ให้อุดมสมบูรณ์ตามโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีมอบเงินช่วยเหลือพ่อและภรรยาของจ่าสิบตรีตาเละดอเลาะผบ.หมู่งานสืบสวนสอบสวนสภ.ยะริง ที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต และถือเป็นการสูญเสียหัวหน้าครอบครัวเจ้าหน้าที่รวบจ่าทหารเรือสังกัดหน่วยงานแห่งหนึ่งที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พร้อมยาบ้า 10 เม็ดและธนบัตรที่ถูกล่อซื้อ สารภาพรับมาจากเอเย่นที่จังหวัดระยองเพื่อนำไปขายให้กับกลุ่มวัยรุ่น จดหมายล็อกเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวระบุที่มาจากกองสลากกินแบ่งรัฐบาลระบาดหนักที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดเตือนอย่าหลงเชื่อเพราะเป็นฝีมือของแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมอบเสาคอนกรีตหมดอายุให้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำไปทำปะการังเทียม หรือบ้านปลาใต้ท้องทะเลตามพื้นที่ต่างๆ เพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งทะเลไทยนายชองมารีเลอเพนหัวหน้าพรรคฝ่ายขวาของฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ในระหว่างการเข้าร่วมประชุมนักการเมืองฝ่ายขวาระหว่างญี่ปุ่นและยุโรป ที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นในวันนี้ ได้ใช้โอกาสเดินทางไปเยี่ยมสักการะศาลเจ้ายาสุคุนิรำลึกถึงทหารที่เสียชีวิตในสงครามระหว่างปี 1868 ถึง 1951 สัตวแพทย์ชาวไต้หวันใจกล้าประสบความสำเร็จในการผ่าตัดเนื้องอกขนาด 15 เซนติเมตร ออกจากริมฝีปากของเจ้าจระเข้น้ำเค็มอายุ 25 ปี น้ำหนักกว่า 1 ตัน โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลฟาร์มจระเข้ในเมืองไทหนาน ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด